สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงการศิรีสิงห์เนตร
กับผมนายกิตินันท์นันทพิสาร
และดิฉัน เด็กหญิงช่อชมพูประสิทธิกานนท์
พวกเรามาจากทีม
พวกเรามาจากทีม K
C
K
ทีดับเบิลยูเอส
ที ดับเบิลยูเอส
พวกเราเป็นตัวแทนจากนักเรียนโรงเรียนเถินวิทยาอำเภอเถินจังหวัดลำปาง วันนี้จะมาทำการนำเสนอโครงงานเรื่องสื่อดิจิตอลโฮโลแกรมสามมิติครับ หลายๆคนคงรู้จักภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ใช่ไหมล่ะครับ หรือถ้าไกลตัวเกินไปก็ไม่เป็นไรครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกท่านคงรู้จักสถานีวิทยุไทยทีวีสีช่องสามกันใช่ไหมล่ะก็แน่นอนนะครับ เพราะสถานีวิทยุไทยทีวีสีช่องสามได้มีการนำโฮโลแกรมมาประยุกต์ใช้ในการรายงานข่าวเป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยโฮโลแกรมนะครับคือกระบวนการสร้างภาพโฮโลแกรมซึ่งเป็นภาพสามมิติ โดยเป็นภาพที่บันทึกลงบนแผ่นฟิล์มหรือแผ่นเคลือบด้วยสารสำหรับบันทึกแสง ซึ่งผ่านเทคนิคการบันทึกด้วยการใช้แสง ที่มีหน้าคลื่นสอดคล้องกัน ซึ่งเราลองมาคาดการณ์กันดูในอนาคตนะครับ หากมีการพัฒนาโฮโลแกรมให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น การโทรแบบเสียงหรือแบบวิดีโอคอลก็คงไม่สนุกเท่ากับการฉายภาพโฮโลแกรมและคุยกันใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งแนวคิดนี้คือที่มาของโครงงานเรื่องสื่อดิจิตอลโฮโลแกรมสามมิติครับ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ เพื่อศึกษาและพัฒนาสื่อดิจิตอลสามมิติด้วยเทคโนโลยีโฮโลแกรม
หลักการของโฮโลแกรม โฮโลแกรมเป็นภาพเสมือนสามมิติ ที่เกิดขึ้นจากการฉายภาพสองมิติ โดยอาศัยหลักการ การแทรกสอดของแสงที่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อลำแสงสองลำเคลื่อนที่มาบรรจบกัน จะรวมตัวกัน และแทรกสอดกันเกิดเป็นแถบมืดและแถบสว่างบนฉาก ทำให้เกิดภาพไปตกกระทบลงบนกระจก พลาสติก โลหะ หรือวัสดุที่ใช้รองรับในการเกิดภาพ โฮโลแกรมเป็นสิ่งที่อยู่ระหว่างสิ่งที่อยู่ในรูปถ่ายสองมิติ กับสิ่งที่ตาเราเห็นจริงๆ ซึ่งคือภาพสามมิติค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ โฮโลแกรมสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านพาณิชย์ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจและประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการ เพิ่มมูลค่าให้แก่ผลิตภัณฑ์ สอง ด้านการเรียนการสอน เพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียน และเข้าใจเนื้อหาของบทเรียนนั้น สาม ด้านการสื่อสารโทรคมนาคม เช่น การที่ผู้ประกาศข่าวใช้โฮโลแกรมในการสื่อสาร สี่ ด้านการแพทย์ เพื่อเป็นเครื่องมือแก่นักศึกษาแพทย์ในการศึกษาอวัยวะ และการผ่าตัดของแพทย์ เช่น การที่ฉายภาพโฮโลแกรมระหว่างการผ่าตัด ห้า ความบันเทิง เพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆ และเพิ่มความสนใจของผู้ชมเนื้อหา เช่น การชมมิวสิกวิดีโอผ่านการฉายภาพโฮโลแกรมครับ โดยการจัดทำโครงงานของเรามีทั้งหมด เจ็ด ข้อคือ หนึ่ง ทำการประชุมกำหนดหัวข้อ สอง รวบรวมข้อมูลและทำการศึกษา สาม ออกแบบโฮโลแกรม โดยโฮโลแกรมของเรามีทั้งหมด ห้า ด้าน คือ หนึ่ง ด้านพาณิชย์ การขายคอนโดมิเนียม สอง ด้านการศึกษา ศึกษาวิชาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพีระมิด สาม ด้านความบันเทิง มิวสิกวิดีโอเพลง สี่ ด้านการแพทย์ ศึกษาโครงสร้างของไวรัสโคโรนา ห้า ด้านการสื่อสาร การสื่อสารทางไกลเกี่ยวกับการรายงานข่าว พื้นที่สีแดงในประเทศไทย สี่ จัดทำโครงร่าง ห้า จัดทำโฮโลแกรม หก ทำการให้ผู้เชี่ยวชาญประเมิน เจ็ด ทำการนำเสนอครับ
โปรแกรมที่ใช้ในการทำโฮโลแกรมนะคะ ก็มีชื่อว่าโปรแกรม PowerPoint ค่ะ โดยการที่เราเนี่ยจะไปเซตรูปตามหัวข้อต่างๆนะคะ มาตัดต่อรูปภาพแล้วก็เรียงกันตามรูปต่อไปนี้นะคะ และเมื่อเราตัดต่อและเรียงรูปตามนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเซตเป็นไฟล์วิดีโอค่ะ และเราก็จะนำไฟล์วิดีโอนี้นะคะ ไปใส่เสียงหรือใส่เพลงในโปรแกรมที่มีชื่อว่า iMovie ค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะประกอบไปด้วย ดินสอหรือปากกา คัตเตอร์ กรรไกร เทปใส แผ่นใส และเค้าโครงโฮโลแกรม ดี ไอ วาย ค่ะ
วิธีทำโฮโลแกรม หนึ่ง จัดทำคลิปวิดีโอโดยจัดวางรูปภาพเป็นมุมสี่ด้าน สอง นำวิดีโอคลิปอัปโหลดลง Google Drive หรือเว็บไซต์อื่นๆ สาม คัดลอก ยู อาร์ แอล นำไปสร้าง คิว อาร์ Code สี่ ทำฉากสำหรับรับภาพ โดยในโครงงานนี้จะใช้โครงร่างโฮโลแกรม ดี ไอ วาย ห้า ทาบแบบลงบนแผ่นใส วาดและตัดตามรูป หก นำมาประกอบเข้าด้วยกัน วัสดุอุปกรณ์มีไม่มากเลยครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ตัวรับโฮโลแกรมครับ สอง สื่อเทคโนโลยีครับ สาม คลิปวิดีโอครับ โดยวิธีการใช้งานนะครับ คือการเปิดคลิปวิดีโอสำหรับเปิดโฮโลแกรมขึ้นมาครับ จากนั้นนำตัวรับไปไว้จุดกึ่งกลางของคลิป จะทำให้ภาพจากคลิปฉายบนตัวรับโฮโลแกรมแบบนี้ไงล่ะครับ บทเรียนสามมิติเรื่องพีระมิด ฝากคำถามชวนคิดรอดูเฉลยตอนหลังจบเนื้อหา ว่ากันว่าสภาพแวดล้อมมีผลกับคนที่อยู่อาศัย เคยไหมครับที่ตกแต่งห้องยังไงก็ไม่โดนใจ เรื่องเหล่านี้จะหมดไปถ้ามาอยู่อาศัยที่ เดอะ ที ดับเบิลยู เอส Condo ไวรัสโคโรนา ซาร์โควีทู เป็นไวรัสที่มีไขมันหุ้มล้อมรอบ หรือที่เรียกว่าไวรัสมีเปลือกหุ้ม เปลือกหุ้มของไวรัสโคโรนา ซาร์โควีทู มีปุ่มยื่นออกมาจากเปลือกเรียกว่าสไปค์ ซึ่งมีความสำคัญในการใช้เกาะตัวรับ รีเซปเตอร์ รายงานด่วนจากราชสำนัก มีการประกาศล็อกดาวน์ สิบสาม จังหวัดพื้นที่สีแดง หลังจากมีราชกิจจานุเบกษา ซึ่งมีการกำหนดมาตรการเข้มงวดมากขึ้น โดยจะมีการลดการเคลื่อนย้ายการเดินทางของประชาชน
สรุปผลที่ได้รับ หนึ่ง โฮโลแกรมที่เราสร้างทั้งหมดนั้นมีจำนวน ห้า ชิ้น ดังนี้ หนึ่ง ด้านพาณิชย์ เกี่ยวกับการซื้อคอนโดมิเนียม สอง ด้านสื่อการสอน เกี่ยวกับการศึกษาในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องประวัติของพีระมิด สาม ด้านการแพทย์ เกี่ยวกับโครงสร้างของเซลล์ไวรัสโคโรนา สี่ ด้านความบันเทิง เกี่ยวกับมิวสิกวิดีโอเพลง ห้า ด้านการสื่อสารทางไกล เกี่ยวกับการประกาศล็อกดาวน์ สิบสาม จังหวัด สอง ผลการประเมินโฮโลแกรม จากผลการประเมินโฮโลแกรมโดยผู้เชี่ยวชาญจำนวน สาม ท่านนั้น พบว่าค่าเฉลี่ยรวมเท่ากับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ ซึ่งอยู่ในระดับดี โดยผู้เชี่ยวชาญจำนวน สาม ท่านนั้นมีความคิดเห็นตรงกันว่าโฮโลแกรมนั้นมีประโยชน์ สามารถนำมาใช้สอยได้หลากหลายด้าน และเสนอแนะให้แก้ไขในส่วนของรูปภาพที่ใช้เป็นรูปภาพเคลื่อนไหวเพื่อเพิ่มความน่าสนใจ และเพิ่มเสียงเพลงหรือเสียงบรรยายประกอบด้วย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านคณะกรรมการ สิ่งที่เราได้นำเสนอไปเมื่อกี้
ใช่แล้วค่ะ หวังว่าสิ่งที่เราได้นำเสนอไปเมื่อกี้ จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจด้านโฮโลแกรมไม่มากก็น้อยนะคะ
หากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ